สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง บีมสตูดิโอ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น The House of the Dead นะครับ ก็เป็นแผ่นเดิมที่ผมได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ มาดูเลย อันนี้คือปุ่มออกนะครับ อ่านว่า exit อันนี้ save load ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร option ก็คือการตั้งค่านะครับ เข้าไปมันก็จะมีอยู่สามเลือก อันนี้ก็คือเป็นsetting อันนี้ก็เป็น ให้เราตั้งค่าใน The House of the Dead อันนี้ อย่างนี้นะครับ วิลลี่อันนี้คือโหมดสูงสุดนะครับ อันนี้ก็เลือดสูงสุด อันนี้ก็เครดิตสูงสุด อันนี้ก็เป็นเลือดนะครับ อันนี้ก็ความแรงของเลือด ก็คือสูงสุด แล้วก็ Time Attack ก็คือโหมดที่เราจะต้องยิงพวกซอมบี้เพื่อเก็บเวลา ถ้าเกิดว่าเวลาหมดก็คือเราตายนะครับ Survival Mode ก็คือ โหมดที่เราต้องเอาตัวรอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเครดิตเราหมดแล้วเราตาย ก็คือเกมจบเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเล่นเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากเมาส์ก่อนนะครับ player 2เดี๋ยวผมค่อย สอนเล่น chapter 0มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สามคนวิ่งอยู่ แล้วก็อีกคนนึงก็โดนกัด แต่ถ้าเกิดว่าจะข้ามก็กด enter หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ มินิเมาส์ มา นี่ดูนะ ดี อันนี้ผมปรับ very hard ผมแนะนำให้ทุกคนยิงรัวๆนะครับ โทมัสโลแกน เจ้าหน้าที่สูงสุด อีกคนนึงเป็นแดนเทเลอร์ สมาชิก โอเค อย่างนี้นะครับ ผมจะเล่นแค่ chapter เดียวนะครับ เอ้ย ตายยากตายเย็นจัง อย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีเนี่ย ไอตะเกียงเราก็จะหายไปนะครับ หายไปหนึ่งอันไม่ใช่หายหมดนะครับ เกมแผ่นนี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลามันค้างอะครับ ก็คือมันจะแบบศัตรูมันจะแบบ speedrun วิ่งวิ่งเข้ามาโจมตีเราเลยนะครับ แบบเราตอนที่เรายังไม่ได้ตั้งตัวเลย พยายามเก็บให้ได้ excellent นะครับ อันนี้ อย่างนี้ ตายยากตายเย็นจัง อันนี้ผมไม่แปลนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าผมแปลไม่ออกนะครับ เพราะว่า จุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือเอ้ยไม่นี่จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือผมจะสอนเล่นนะครับ ปึ๊บ เอ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ เดี๋ยวกลับไปเมนูก่อน อันนี้คือ chapter 1นะครับ มาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น player 2นะครับ ไม่ดิ ก็คือถ้าเกิดว่าเล่น player 2ก็คือเราต้อง กด T อ๋อ <laughs> ลืมไป ถ้าเกิดว่าแบบ คุณเล่น player 1มาก่อน คุณก็จะได้เล่น2คนนะครับ มาอันนี้ผมจะไม่เล่นเมาส์ไง ดู อย่างนี้นะครับ โอ้โห ตายยากยัง เออ ตายสิ เออ วิธีข้ามก็กดอย่างนี้นะครับ เอ้ย คำเตือนเกมนี้ก็คือมันไม่ใช่เกมเด็กเล่นนะครับ แต่ผมเด็ก <laughs> ก็เลยอยากเล่น จริงๆผมเล่นตั้งแต่4ขวบเลยนะเกมเนี้ย เด็ก4ขวบเล่นเกม16บวก ตาย ไปให้มันยืนขึ้นมาก่อน ยืนขึ้นแล้วค่อยยิง ไอ้นี่ยังไม่ตายอีก เออ <laughs> โดนเสียบ ผมแนะนำให้เล่น player 1จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายกว่า เพราะว่า player 2เล่นยากมาก เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม นี่ อู้ <laughs> ลองอู้เลย เราจะปล่อยให้คนนี้ตายนะครับ ความเร็วของปืนมันไม่ได้ มันก็อยู่ที่การตั้งค่าเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบกดรัวๆ มันก็ยิงเร็ว ตายยากจัง เออ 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 ตาย ตายสิ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนเล่น Time Attack ต่อเลยนะครับ มา Time Attack ถ้าเกิดว่าจะข้าม cutscene ก็เหมือนเดิมนะครับ กดมินิเมาส์หรือว่ากดคีย์บอร์ด Enter ก็ได้นะครับ
Let's do it. Yes, sir.
นี่ อย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม เวลาเราฆ่าได้ตัวหนึ่งเวลามันก็จะมา แต่บางครั้งเราฆ่าได้ตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่มาแสดงว่าเรายิงช้าเกินไปนะครับ
Are we the only ones left? No, but we're running out of time. Let's move out.
ผมขออธิบายอย่างหนึ่งนะครับ ภาค3จะเกิดทีหลังภาคอื่นนะครับ ก็เพราะว่าเกิดปี 2019 ส่วนปี 2022 <laughs> ห่างกัน3ปี
We can't let everyone's death be in vain. Hurry!
เนี่ย อ๋อ ขอบอกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่น Time Attack เนี่ย จะเล่นได้แค่คนเดียวนะครับ ไม่สามารถเล่น player อื่นได้ ไม่ใช่เนี่ย หมายถึงแบบ เราไม่สามารถเล่นได้2คนนะครับ ก็คือเราจะเล่นได้แค่คนเดียว ในเกมหนึ่ง
Out of my way.
ตาย ยังไม่ตายอีก
How many of these things are there?
นี่ยิงแบบลูกซองของแท้ ไม่แกยิงเป็น M4 เลย
We found
โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจซื้อเนี่ย ก็สั่งได้ทาง Lazada นะครับ นะ แล้วก็สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย